สวัสดีครับคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำการ ปิดนะครับปิดการแจ้งเตือนวันเกิดใน Facebook ของเรานะครับผมนะเราไม่อยากให้ทุกคนมาอวยพรนะครับเราอยาก เป็นส่วนตัวนะครับผมปีนี้นะครับไม่อยากให้ใครอวยพรเลยนะครับขี้เกียจไปตอบขี้เกียจไปขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะครับแล้วก็จะมีวิธีการขั้นตอนการทำยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปทำนะครับก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องสาวยโสธรให้ผมด้วยนะครับไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับ
ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราแล้วนะครับโอเคให้เรานะครับไปที่ Facebook ของเราเลยนะครับไปเลยตุ้มนะฮะ โอเคหลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่ขีด3ขีดครับผมขีด3ขีดนะตุ้มโอเค นะครับหลังจากนั้นให้เรามาที่การตั้งค่านะครับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้ครับบรรทัดข้างล่างนะครับตุ้ม แล้วก็มาที่การตั้งค่านะครับการตั้งค่ากดเข้าไปเลยตุ้ม ทีนี้นะครับก็ให้เราเลื่อนไปที่หัวข้อคำว่าความเป็นส่วนตัวนั่นเองฮะไปเลยครับปึ้ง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 นี่ครับความเป็นส่วนตัวนะครับผมการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวบรรทัดนี้นะกดเข้าไปเลยตุ้ม แล้วก็ดูบรรทัดที่2ครับบรรทัดที่2ก็คือการจัดการโปรไฟล์ของคุณครับ ผมจะบอกว่า Facebook เนี่ยอัปเดตใหม่เนี่ยหน้าตามันไม่เหมือนเดิมสักทีนะครับต้องตามมันให้ทันนะครับต้องตามให้ทันนะครับโอเคการจัดการโปรไฟล์ของคุณครับคลิกเข้าไปเลยตุ้ม ทีนี้มันก็จะเห็นอะไรต่างๆนะครับให้เรามาที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ พื้นฐานนะครับข้อมูลพื้นฐานตรงนี้ครับให้เรามาคลิกแก้ไขครับคำว่าแก้ไขตรงนี้นะครับตุ้ม ทีนี้ครับปกติแล้วเนี่ยมันตรงนี้มันจะให้เราปิดใช่ไหมครับทีนี้มันอัปเดตใหม่แล้วมันไม่ใช่ตรงนี้นะครับผมคือว่าเราต้องมาปิดตรงนี้นะครับเพื่อนของเพื่อนเห็นไหมครับตอนนี้ผมตั้งเป็นเพื่อนของเพื่อนนะครับเราก็คลิกลงมาเลยเราจะปิดไม่ให้มันแจ้งเตือนนะครับ ก็คลิกลงมา ตุ้ม ทีนี้มันก็จะขึ้นคำว่าสาธารณะเห็นไหมครับนี่ครับตอนนี้ของผมเป็นสาธารณะเพื่อนของเพื่อนแล้วก็เพื่อนนะครับทีนี้ไม่อยากให้แจ้งเตือนเลยไม่อยากให้คนรู้วันเกิดไม่อยากให้อะไรก็กดคำว่าเฉพาะฉันได้เลยนะครับผมนะครับกดคำว่าเฉพาะฉันนะบรรทัดนี้นะครับกดเลย ตุ้ม นี่ครับมันก็จะเป็นเฉพาะฉันแล้วนะครับผมนะถ้าจะไปปิดปีเกิดด้วยก็ได้ครับปิดปีเกิดด้วยก็เฉพาะฉันก็ได้ครับตุ้มเนี่ยก็ Facebook นะครับก็จะไม่แจ้งเตือนแล้วนะครับ ก็ลองกดออกบันทึกนะครับผมอย่าลืมบันทึกนะ <laughs> แล้วก็แก้ไขเสร็จแล้วก็บันทึกเลยนะครับนี่ตรงนี้ครับบรรทัดข้างบนขวามือนะครับกดตุ้ม มันก็จะเด้งออกมาแล้วนะครับ มันก็จะเด้งออกมาแล้ว ทีนี้นะครับมาดูวันเกิดนะครับผมในบรรทัดวันเกิดนะ ตรงนี้ครับมันก็จะเป็นรูปกุญแจล็อกอยู่นั่นเองนะครับผมเป็นรูปกุญแจล็อกคือแบบว่าเป็นส่วนตัวแล้วไม่ใช่สาธารณะไม่แจ้งเตือนให้ใครรู้นะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนนะ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการปิดนะครับปิดการแจ้งเตือนของวันเกิดของเราใน Facebook ไม่ให้เพื่อนรู้ไม่ให้ทุกคนรู้นะครับผม ปีนี้เราอยากเป็นส่วนตัวนะครับ อยากไปอวยให้แต่แฟนให้พ่อให้แม่อวยพรแค่นั้นนะครับ ก็ขี้เกียจไปตอบคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ก็ลองเอาไปทำดูนะครับผมวิธีการปิดวันเกิดใน Facebook นะครับผมโอเคครับทุกคนถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ